สวัสดีค่ะ ร้านเอกชัยการช่างค่ะวันนี้จะมาทดลองคั้นกะทิเครื่องคั้นกะทิแบบเกลียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวค่ะ ขนาด 6 น็อตค่ะ เริ่มต้นค่ะ เปิดสวิตช์ค่ะ ด้านบนนี้จะเป็นถาดที่ใส่มะพร้าวนะคะ เขี่ยลงด้านล่างเนี้ยค่ะ ช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงที่บีบอัดคั้นกะทิค่ะ น้ำกะทิที่ถูกคั้นแล้วก็จะไหลลงด้านล่างนะคะ ส่วนกากก็จะไหลลงด้านหน้าค่ะ เวลาคั้นลูกค้าต้องปิดฝา ด้วยนะคะ มันจะกระฉูดออกแบบนี้ละค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0819272403 หรือจะแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรนี้ก็ได้ค่ะ หรือต้องการชมสินค้าเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่ทางเพจหรือ Facebook เอกชัยการช่างเครื่องขูดคั้นกะทิสดค่ะ ทางร้านเอกชัยการช่างจะมีบริการซ่อมเครื่องขูดเครื่องคั้นเครื่องกระเทาะกะลามะพร้าวด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจเรียกใช้บริการก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามร้านเอกชัยการช่างด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ